Yeah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.
สวัสดีครับ อยู่กับผม SS Super Six ตอนนี้ เนื่องจากอัดคลิปแล้ว เสียงไม่ติดนะครับ ต้องพากย์ด้วยตัวเอง อันนี้อยู่ใน DayZ Standalone Patch 0.46 ตอนนี้ผมในคลิปเนี่ยผมมาสำรวจ Airstrip บน ซึ่ง เปลี่ยนใหม่ จะใช้อะไรกว่าเก่าหรือว่าจะ แย่กว่าเก่าก็ลองดูนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นหอบังคับการ จะอยู่ติดฝั่งลัมเบอร์มิลครับ มีโกดังกับหอบังคับการแล้วก็ อย่างที่เห็นครับ มี สระน้ำเล็กๆ อันนี้ผมเข้ามาเนี่ยผมเจอ โมซิน ก็ drop ปกติครับ เหมือนใน หอบังคับการเขา drop อีกสักพักผมจะวิ่งสำรวจให้ดู อยากจริงๆนะอยากเจอระเบิดมากเลยผมอยากลอง พื้นที่โดยรวมนะครับ เท่าที่สำรวจก็ เนี่ยครับ จะเป็นพื้นที่โล่งๆซะส่วนใหญ่ นี่ครับ เห <coughs> มือนมีลักษณะของแบบว่า เนี่ยพื้นที่ที่จะทำเป็นโดมครับ ตอนนั้นจะมีถนนขึ้นภูเขา แอบเก็บไป สะสมไว้ เนี่ยของขับกายก็เหมือนเดิมครับ ซอมบี้ เท่าที่ลองมายังไม่เจอว่ามัน วิ่งทะลุกำแพงนะครับ แต่มันวิ่งทะลุประตู แม้กระทั่ง จะปิดแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งที่2เอง แล้วก็เจอซอมบี้แค่ไม่กี่ตัว ไม่รู้ว่ามันจะ ทะลุหรือเปล่า แต่ที่แน่วิ่งตามผมมันเข้าทางประตูครับ แล้วก็วิ่ง ขึ้นบันไดด้วย ของก็ drop คล้ายๆเดิมผมยังไม่เจออะไรแปลกๆนะ เห็นบางคนเจอ MP5K ด้วย แล้วก็ grenade นี่ยังไม่เห็นรูปนะ จากเมื่อก่อนเคยสงสัยว่า ทีมพัฒนาในออฟฟิศเขาเนี่ย น่าจะมีกันอยู่สัก3คน พัฒนาช้ากันเหลือเกินแต่ตอนนี้เริ่ม เข้าใจแล้วว่า คนน่าจะเพิ่ม <laughs> อัปเดตมาเร็วมากครับ 0.45 ลง เซิร์ฟหลักได้แค่ไม่กี่วันเอง 0.46 ลงเซิร์ฟ test ล่ะ เนี่ยครับตรงนี้เป็นที่ผม ดูเมื่อกี้ก็คือ ในเมืองที่อยู่ข้างล่าง airstrip ครับ ลักษณะมันคล้ายๆแบบอยู่บนเนินเขาอะจากที่เราต้องวิ่งลงไปเนี่ยกลายเป็นภูเขา ก็จะมีรถ พวกรถ ซากรถอะครับ drop ตามปกติ รู้สึกแปลกๆนี่ต้องมานั่งพากย์เองเนี่ยไม่ได้เล่นในเกมเนี่ย <laughs> เนี่ยครับก็มีรถพวกรถถังรถอะไรเงี้ยแต่เปิดไม่ได้ มีแต่รันเวย์โล่งๆโล่งๆเลยครับ เหมือนคงยังทำพวก map ไม่เสร็จหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้โล่งอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็คิดว่าสำหรับพวกที่เคยชินกับ airstrip อันเก่าเนี่ยที่ฟาร์มเยอะๆเนี่ยน่า จะไม่ค่อยมาละหลังจากเนี้ย สงครามน่าจะไปอยู่ที่ Lumber Mill แทน ดูครับตรงนี้เหมือนเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย เหมือนเขาจะทำเป็น โดมหรือเปล่า ขนาดหรือว่าโรงนอนหรือว่าไม่มี นี่ก็ไม่แน่ใจ เนี่ยครับโล่งๆเลย ก็วิ่งไปรันเวย์ นั้นน่าจะเป็นเนินที่เราเคยซุ่มมันอยู่ ซุ่มสไน เนี่ย คนก็มีนะครับแต่ไม่เจอเลยในเซิร์ฟ เนี่ยมีเหมือนเขตคล้ายๆตึก เหมือนควบคุมไฟอะครับ กับไอ้ตึก โกดัง ไม่ค่อยมีอะไร drop เท่าไหร่ครับ ที่ผมมาเนี่ยยังไม่มีคนมาค้นเลย เสียงในเกมนี่อาจจะไม่มีอาจจะเป็นเสียง พวกเสียงดนตรีแทนนะครับ เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย รถถังนี่แทบไม่มีอะไร drop เลย ไม่มีเลยด้วยซ้ำมั้ง ไม่ใช่คำว่าแทบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะไป เสาวิทยุครับ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นรันเวย์ตรงนี้ หมดปัญหาครับ บักลงนอน ไม่มีแน่นอน เพราะลงนอนไม่มี เนี่ยครับตึก น่าจะทำใหม่ โมเดลใหม่ครับ 2 ชั้น drop ของตามปกติครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ในส้วมก็ drop นะ ชั้น2ขึ้นบันไดขึ้นไปครับ มีห้องอีกห้องหนึ่งอยู่ทางซ้าย มีชั้นวาง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปดูตรงไอ้ที่เป็นตึก โกดัง จะเป็นโกดังลักษณะคล้ายๆเมืองที่อยู่ เมืองใหม่อะครับ แผ่นล่าสุดโกดังที่เป็นพวกโกดัง รถทหารซ่อมเยอะๆครับ ข้อ drop ของ ก็ทั่วไปครับ สรุปได้ว่าไอ้ airstrip บนเนี่ยไม่มีความตื่นเต้นเลย ถ้าให้ผมเลือกมาตรงนี้ถ้าผม เข้าเบเลซิโนดีกว่า รองเท้าชั้นวาง อาหาร มันจะมีบันไดอยู่ข้างหลังด้วยนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบน หลังคา แต่ผมไม่ได้ลองขึ้น จริงๆน่าจะมีพวก fire station พวก โรงนอนสักโรงนอนนึงอะไรเงี้ย น่าจะโอเค มีความหวังวิ่งมาหน่อย โล่งโจ้งเลยครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ครับ เปิดออกไป ซอมบี้ไล่ ไม่มีอะไรเลย แค่นี้แหละครับ แอร์สตริปบน ที่เราคุ้นเคยได้หายไปแล้ว ต่อไปก็อาจจะเป็น แอร์สตริปล่างบาโลต้า เป็นจุดนัดพบ <laughs> ข้างบนนี่ น่าจะเป็นที่รบของ sniper โอเคครับ คลิปนี้ ถ่ายให้ดูรันเวย์ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ